สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี จะมานำเสนอตู้ชุดฝึกคอนโทรล สมาชิกในกลุ่มผมมีทั้งหมด สาม คน หนึ่ง นายวิรยุทธ์วรราช สอง นายรัตนชาติเขากิน สาม กับผมนายวิวัฒน์พิมเพียง ลำดับต่อไปจะให้นายรัตนชาติเขากิน เสนอเอจะมา รายงานชุดฝึกคอนโทรล
ชุดฝึกควบคุมมอเตอร์นี้ประกอบด้วย หนึ่ง หม้อแปลงกระแส ทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้า สอง circuit breaker ทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้า สาม magnetic ทำหน้าที่จ่ายกระแสให้กับมอเตอร์ สี่ timer ทำหน้าที่ตั้งเวลา ห้า overload ป้องกันกระแสเกิน หก terminal เป็นที่รวมสายไฟฟ้า และ เจ็ด หลอดไฟ แปด แอมมิเตอร์ เก้า โวลต์มิเตอร์ สิบ สวิตช์ ลำดับต่อไปนี้ผมให้นายวิรยุทธ์วรราชบอกจุดประสงค์การ
ชุดฝึกควบคุมมอเตอร์ ใช้ในการเรียนการสอนในวิชาการควบคุมมอเตอร์ สามารถต่อได้ดังนี้ หนึ่ง วงจร สตาร์เดลต้า กับทางหมุน สอง สตาร์ตรง ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ